เป็นจั่งใดพี่น้อง งามพี่น้อง งาม สวย สวย อนุรักษ์ไว้เด้อ อนุรักษ์ไว้เด้อ นางรำชุดนี้นะครับ อาจารย์เอกว่าสิอนุรักษ์นางรำชุดนี้ไว้เลยว่าซั่นว่านะครับ จะได้กะจับกลุ่มกันแน่นๆ เฮ็ดให้งาม เฮ็ดให้สวย ต่อไปก็สิเป็น สิมีรางวัลนะครับเนาะ อนุรักษ์ประเพณี ขอบคุณนางรำชุดนี้นะครับเนาะ โอ้ย สุดยอด สุดยอดนะครับ เบิ่งไว้พี่น้อง เบิ่งไว้ อนุรักษ์ไว้นะครับ เอา จบไปแล้วครับ เพลงสวดๆ ให้นะครับ สวด ครับ ครับ ขอบ